mark thawin ที่ใครหลายคนรู้จัก คือคนที่กล้าจะแตกต่าง ฉีกกฎเกณฑ์เก่าๆ พร้อมสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่สะท้อนเอกลักษณ์ในแบบฉบับที่ไม่เหมือนใคร วันนี้คุณจะได้รู้จักอีกมุมหนึ่งของเขา
ถ้ามาร์คต้องทำอะไร มาร์คจะทำอย่างสุดความสามารถและด้วยความรัก นี่คือนิยามในการทำงานและการใช้ชีวิตของมาร์ค มาร์คทุ่มเทเวลาไปกับการเรียนรู้และฝึกฝน จนความฝันของมาร์คเป็นจริง และมาร์คเริ่มต้นจากการตระเวนหาความรู้มาผนวกกับความคิดนอกกรอบ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ให้กับวงการ และเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนจนเป็นสิ่งที่คนทั่วไปรับรู้และยอมรับในตัวตนของมาร์คที่แท้จริง มาร์คชอบออกเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ชีวิต ต้องศึกษารูปแบบการใช้ชีวิตอันหลากหลาย เพื่อตอบโจทย์การบริการในงานของมาร์คอย่างสมบูรณ์ที่สุด จากวันนั้น มาร์คยังคงค้นหาความสมบูรณ์แบบ เพื่อนำมาเป็นแรงผลักดัน และพัฒนาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีกว่า แม้ต้องเผชิญกับทั้งปัญหามากมาย รวมทั้งด้านสุขภาพ ทุกครั้งที่มาร์คล้มลงก็ต้องรีบให้กำลังใจตัวเอง และรีบลุกขึ้นมาหาทางออก มาร์คชอบค้นหาสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ดีไม่ใช่แค่เพื่อตัวมาร์คเอง แต่เพื่อทุกคนที่อาจจะมีปัญหาแบบเดียวกันกับมาร์ค ทุกรูปแบบของการใช้ชีวิตที่มาร์คได้สัมผัส มีความหมาย เป็นแรงบันดาลใจ และผลักดันให้มาร์คก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า เพื่อส่งต่อคนที่ใช่
Maison mark thawin คือภาพสะท้อนตัวตนของ mark thawin ได้อย่างชัดเจน ถ่ายทอดเรื่องราว มุมมอง และแนวคิดอันหลากหลาย เพื่อสร้างให้ที่นี่เป็นมากกว่าร้านทำผม แนวคิดที่ละเอียดอ่อน สร้างเป็นสุนทรียภาพที่แตกต่าง ให้ความรู้สึกพิเศษที่เหนือกว่าเต็มไปด้วยสีสันแห่งความสนุก สร้างให้ทุกคนมีความสุขในทุกวินาทีที่เข้ามาสัมผัส Maison Mark Thawin Elite Lifestyle Salon ที่เดียวที่จะสร้างประสบการณ์เหนือระดับที่แตกต่าง เพื่อให้ทุกวันเป็นวันพิเศษของคุณ
มาเป็นเพื่อนคนพิเศษให้มาร์คดูแลนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าการทำผมกับคุณภาพชีวิตที่ดีคือสิ่งเดียวกัน Cheers. <laughs>